ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำตัว trigger ของ Godox รุ่น X1T นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับ trigger ตัวนี้ราคาถูกมากๆ ใครซื้อตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าในการใช้งานนะครับ ที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือยี่ห้อ Godox นะครับได้ผลิตแฟลชออกมาครบ line up สำหรับกล้องทุกยี่ห้อเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Sony Olympus Panasonic Canon Nikon Fuji นะครับ Godox ได้ผลิตแฟลชออกมาครบ line up เลย ตั้งแต่ guide number เล็กๆสำหรับกล้อง mirrorless หรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือว่าแฟลชที่เป็นสตูดิโอนะครับ แล้วก็ยังผลิต trigger ออกมา trigger ของ Godox มีข้อดีตรงที่ว่าใช้งานง่ายนะครับ สะดวกสบายนะครับสั่งงานได้ดีคุณภาพระดับสูง แต่ราคาประหยัดนะครับ ซึ่งตอนนี้รุ่น X1T ราคาลงมาอย่างมากๆนะครับ ในสภาพเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่ยังหา trigger สำหรับแฟลช Godox อยู่นะครับ trigger Godox รุ่น X1T เนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ สเปคของตัวนี้นะครับ สามารถตั้ง Channel ได้ถึง สามสิบสอง Channel นะครับสามารถสั่งงานแบบ ที ที แอล แบบ Manual ได้นะครับ ระบบส่งสัญญาณแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Wireless นะครับ ระยะทางในการสั่งงานคือ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ สามารถ sync ที่ความเร็วสูงของกล้องนะครับ กล้องหลายตัวก็ หนึ่งต่อ แปดพัน trigger ตัวนี้สั่งงาน High Speed Sync ได้ หนึ่งต่อ แปดพัน เช่นกันนะครับ ตัว trigger นะครับสาสามารถที่จะตั้งได้ สาม กลุ่มก็คือสามารถตั้งแฟลช A B C ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตั้งความแรงได้ แล้วก็ยังตั้ง Channel ได้ สามสิบสอง Channel นะครับ Channel ก็กด C H ตรงนี้นะครับ กดเลื่อนเลื่อนนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่เลข หนึ่ง ถึง สามสิบสอง ใช้ในการเลี่ยงนะครับ เลี่ยง Channel กันในกรณีที่มีกลุ่มทีมถ่ายภาพหลายๆกลุ่มนะครับ เราสามารถที่จะตั้งเลี่ยงได้ถึง สามสิบสอง Channel นะครับ ตัวกลุ่ม A B C ก็คือแฟลชตัวที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ A ก็คือแฟลชตัวที่หนึ่งนะครับ เรากดคำว่ากลุ่มเนี่ยครับ แล้วก็กดคำว่ากลุ่มตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็พริบละนะครับ กดโหมดหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็น manual นะครับ manual เราสามารถตั้งความแรงได้ทั้ง A B C เราสามารถที่จะตั้งความแรงได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ลองกดกรุ๊ปทีนึงนะครับ มันก็จะมีมาแฟลชตัวที่สอง ตัวนี้เป็น ที ที แอล อยู่นะครับ เราก็ตั้งโหมดตัวนี้ให้เป็น manual นะครับ กดกรุ๊ปทีหนึ่งนะครับ ลงมา C กดโหมดทีหนึ่งนะครับ เนี่ยพอตัวนี้กระพริบนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปเซตค่าต่างได้นะครับนะตั้งความแรงได้นะครับเนี่ยหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับร้อยยี่สิบแปดนี่หนึ่งทับหนึ่งก็คือแรงสุดหนึ่งทับร้อยยี่สิบแปดคือเบาสุด กดโอเคออกไปนะครับ สามารถ setting ให้เป็น ที ที แอล หรือว่า Manual ได้เต็มรูปแบบนะครับ สั่งแฟลชได้ สาม ตัว ช่างภาพส่วนมากก็จะยิงแฟลชจากซ้ายขวา แล้วก็ยิงจากแฟลชจากด้านหน้านะครับ trigger รุ่น X1T นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆในปัจจุบันนะครับ ราคาถูก ข้างกล่องก็จะระบุเลยนะครับสำหรับท่านที่ใช้แฟลชของ ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็มาดูตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น for Sony นะครับ แล้วระบุอยู่ที่ข้างกล่อง Sony Canon Nikon Olympus Panasonic Fuji นะครับ จะระบุตรงนี้เลย X1T ถือว่าราคาถูกมากในปัจจุบันแล้วก็น่าเล่นมากๆนะครับสำหรับช่างภาพที่ต้องการ trigger ราคาประหยัดเพื่อสั่งงานแฟลชของ Godox นะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนลองไปหาดูกันนะครับ